สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูต้นทุเรียนเนี่ยที่ผมเพิ่งปลูกลงไปนะครับอายุน่าจะได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับหนึ่งเดือนกว่า ผมได้ปลูกลงไปเมื่อเอ่อ ประมาณต้นเดือนธันวานะครับต้นเดือนธันวานะครับ เหตุผลเอ่อเหตุผลที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยเพราะว่า ต้นทุเรียนของผมต้นเล็กเนี่ยที่ผมเพิ่งเพิ่งได้ปลูกไปเนี่ยนะครับอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย เมื่อครบหนึ่งเดือนใช่ไหมครับผมก็ได้ได้ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็ใช้ตัวช่วยเสริมนะครับนั่นก็คือ ขี้เถ้านะครับขี้เถ้าถ่านนะครับ แม้แต่ต้นทุเรียนเล็กที่ผมเพิ่งปลูกไปเนี่ยผมก็ใช้ขี้เถ้าถ่านเลยครับแต่ต้องทิ้งระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับสังเกตไหมครับขี้เถ้าถ่านอย่างนี้ ซึ่งขี้เถ้าถ่านแบบเนี้ยที่ผมใช้เยอะหน่อยเพราะว่า มันเป็นการเผาที่มากับ ดินนะครับเผาในกองดินนะครับ สังเกตไหมครับว่าอายุแค่ หนึ่งเดือนเอ่อน่าจะหนึ่งเดือนยี่สิบวันนะครับเห็นไหมครับ หลังจากผมใช้ขี้เถ้าถ่านไปประมาณยี่สิบวันเนี่ยเขาก็เริ่มแตกยอดดีแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดู ต้นต่อไปนะครับ <coughs> ต้นต่อไปเลย ต้นทุเรียนที่ผมปลูกไปเนี่ย เอ่อต้น ใหม่ๆที่เพิ่งปลูกไปนะครับไม่ใช่ต้นหน้าบ้านนะครับจะมีอยู่ประมาณเอ่อสามสิบต้นนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับสามสิบต้นเห็นไหมครับ แตกยอดดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งปลูกไปได้แค่หนึ่งเดือนน่าจะอีกยี่สิบวันนะครับ หลังจากใช้ขี้เถ้าถ่านไปแล้วนะครับ ใช้ขี้เถ้าถ่านไปแล้วนะครับประมาณยี่สิบวันนะครับ ก็เริ่มเห็นผลเหมือนกันนะครับ อืมส่วนขี้เถ้าถ่านจะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบเนี่ยครับข้างล่างเลยนะครับเนี่ย นี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนครับขี้เถ้าถ่านแบบนี้มันจะไม่ใช่เหมือนกับขี้เถ้าถ่าน ที่ มันเป็นละเอียดสีเทาๆใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้การ เผาในกองดินตอนนั้นนะผมมีการโค่นต้นยางทิ้งนะครับก็เลยเอาต้นยางเนี่ยไปเผากองกองรวมกันไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกสักต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยต้นนี้ก็แตกดีมากนะครับ ดูนะครับนี่ นะครับดูไล่ลงไปเลยนะครับตั้งแต่ต้น เห็นไหมครับแตก นี่ครับ แตกแทบจะทุกกิ่งเกือบทุกกิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับผมใช้ขี้เถ้าถ่านเนี่ยมาเป็นตัวช่วยเสริมนะครับแต่ผมก็ เอ่อไม่กล้าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าว่า ขี้เถ้าถ่านจะช่วยได้ ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมไปศึกษามาเนี่ย เขาบอกว่าขี้เถ้าถ่านเนี่ยมันจะมี ธาตุที่เขาเรียกว่า โพแทสเซียมนะครับแล้วก็ซิลิก้า ซึ่งเขาบอกว่าสองธาตุนี้มันจะเป็นตัวช่วย ในการแบ่งเซลล์นะครับให้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับได้ไวขึ้น ซึ่งผมก็ไปศึกษามาจาก YouTube นะครับแล้วก็ได้ลองเอามาทดลองใช้ ก่อนที่ผมจะมาใส่ต้นทุเรียนต้นเล็กเนี่ยที่ผมเพิ่งปลูกไปเนี่ยผมได้ใช้กับต้นทุเรียนต้นใหญ่ไปก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนต้นนี้ที่อยากจะนำเสนอเลยเป็นทุเรียนพันชนีก่อนหน้านี้เขายังไม่แตกยอดนะครับผมใช้ขี้เถ้าถ่านไป นะครับเขาก็เพิ่งจะแตกแต่ที่สำคัญวันนั้นนะผมได้ทำคลิปการใช้ น้ำ ด่างขี้เถ้าใช่ไหมครับก็คือเอาขี้เถ้าถ่านผสมกับน้ำเนี่ยในอัตราส่วน อัตราส่วนที่พอเหมาะนะครับแล้วก็เอามา รด ผมเนี่ยรดทั้งต้นเลยนะครับทั้งใบทั้งยอดเนี่ยรดหมดแล้วก็รดรอบโคนต้นด้วยสังเกตได้ว่าเป็นไงครับนี่แตกแล้วนะครับเริ่มแตกแตกได้ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับแตกยอดชัดเจนเลยนะครับต้นนี้จำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวลองไปดูคลิปวิดีโอที่ผมบอกว่า เอ่อการใช้น้ำด่างขี้เถ้านะครับในการนำมารดกับต้นทุเรียนนะครับโอเค ก่อนที่ผมจะจบคลิปนะครับผมก็อยากจะพาดูอีกสัก สองสาม ต้นที่อยู่หน้าบ้านซึ่งเคยดูไปแล้วแต่ไวนิดนึงนะครับต้นนี้ก็กำลังแตกได้ดีนะครับแตกได้ดีนะครับเห็นไหมครับยอดกำลังขึ้นแทงขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับโอเคครับไปต่อเลยนะครับจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับเห็นไหมครับเหตุผลที่ผมอยากจะพามาชมนะครับ ในการ ใช้ ตัวช่วยของผมนะครับก็คือ ขี้เถ้านะครับโอเคครับไปครับ คลิปนี้ที่ผม ถ่ายให้ดูนะครับจะอยู่ในช่วงเช้านะครับเนี่ยยังไม่เจ็ดโมงดีเลยนะครับผมเพิ่งตื่นนอนมาได้สักพักหนึ่งแล้วทีเนี้ย ผมก็อยากจะอัปเดตอยากจะอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าต้นทุเรียนที่ผมเพิ่งปลูกใหม่เนี่ยไม่จำเป็นจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะต้นทุเรียนที่เพิ่งปลูกไปเมื่ออายุหนึ่งปี สองเดือนนะครับอยากให้เห็นว่าต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่เนี่ยเห็นไหมครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ของผมเนี่ยเขาก็มีการแตกยอดที่ดีเหมือนกันหลังจากที่ผม นำขี้เถ้านะครับ ไปโรยรอบโคนต้นนะครับ โอเคครับ ดังนั้นเดี๋ยวออกไปหน้าบ้านผมเลยนะครับไปหน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะอ่านว่าจบคลิปนะครับต้นนี้ก็แตกแตกเรื่อยๆนะครับแตกเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับผมนะครับ ในการ หาวิธีนะครับต่างๆที่เกี่ยวกับ เอามาช่วยทำให้ต้นทุเรียนหรือพืชอื่นๆเนี่ย เจริญเติบโตซึ่งผมก็จะพยายามหาจากวิธีธรรมชาติก่อนนะครับวิธีธรรมชาติก่อนนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ นะครับและในอนาคตทุเรียนทั้งหมดประมาณสามสิบกว่าต้นของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาให้ผลผลิตนะครับ ผมจะมีการนำไปสุ่มแจกให้กับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ผมอาจจะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปแล้วใครมาตอบได้ก่อนนะครับ คนแรกๆเลย คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าอย่างเงี้ยประมาณสักสิบคนสิบห้าคนเนี่ยผมก็จะมอบทุเรียนให้ท่านผู้ชมได้กินเลย และผมจะถ่ายคลิปวิดีโอทุกคลิปให้เห็นการเจริญเติบโตต้นทุเรียนของผมตั้งแต่ต้นเล็กๆ เห็นไหมครับหนึ่งเดือนเนี่ยจนเขามีผลผลิตมาติดตามดูไปด้วยกันนะครับ ว่าผมใช้วิธีไหนทำไมต้นทุเรียนของผมถึงได้โต หรือออกลูกได้ตอนปีไหนยังไงนะครับ โอเค นะครับ คลิปนี้ อากาศเย็นหน่อยผมเลยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่า ลมหนาวมาแล้วนะครับ ที่บ้านของผมนะครับ มีลมหนาวอยู่วันนี้แล้วก็ ก็เลยจำเป็นต้องอยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้เห็นก็เลยรีบมาอัดคลิปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ